กรณีเมาแล้วขับรถไปเกิดอุบัติเหตุประกันภัยไม่ยอมจ่ายแบบไหนถึงจะฟ้องบังคับให้ประกันภัยจ่ายเงินให้เราได้ ในเรื่องเมาแล้วขับประกันไม่จ่ายได้ยินกันจนชินหูติดหูเลยหลายคนยังเกิดข้อสงสัยว่าพี่มันหลักกฎหมายตรงนี้จริงๆแล้วประกันต้องจ่ายไหมกรณีไหนที่ประกันภัยไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายได้เลยแล้วถ้ากรณีประกันมันไม่จ่ายจริงๆมีวิธีไหนที่จะฟ้องร้องบังคับให้มันจ่ายให้เราได้บ้างพี่ ในเรื่องนี้นะฮะเบื้องต้นต้องเข้าใจก่อนว่าบริษัทประกันภัยไม่ใช่รัฐบาลแต่เป็นแค่บริษัทเอกชน การรับประกันภัยก็ถือว่าเป็นการทำข้อตกลงที่จะคุ้มครองกรณีเกิดวินาศภัย ถ้ากรณีสัญญาตรงนี้มีผลแล้วนะฮะประกันภัยไม่ยอมจ่ายต้องดูข้อสัญญาเลยถ้าไม่จ่ายฟ้องไปที่ศาลให้ศาลบังคับยึดทรัพย์ยึดโต๊ะทำงานบริษัทประกันภัยไปขายใช้หนี้มาจ่ายให้เราได้เลยมันไม่ใช่ข้อยุติไม่ใช่เพราะพอประกันภัยบอกไม่จ่ายบอกโอ๊ยทำยังไงดีเขาไม่จ่ายไม่ยอมฟ้องบังคับครับต้องฟ้องไปที่ศาลนะแต่ในเรื่องการว่าใครจะถูกจะผิดเบื้องต้นต้องเข้าใจว่าการรับประกันภัยเป็นข้อสัญญาประเภทหนึ่งกรมธรรม์ประกันภัยถือว่าเป็นสัญญาในการรับประกันซึ่งมันจะมีข้อตกลงข้อสัญญาจำนวนเงินที่จะรับชดใช้เงื่อนไขการยกเว้นความรับผิดตรงนี้ต้องมาตรวจสอบสัญญาให้ชัดเจนว่าคุณต้องรับผิดจริงไหมมีสิทธิ์ปฏิเสธสัญญาไหมแล้วเงื่อนไขตรงไหนที่คุณยกเว้นความรับผิดได้ไม่ได้ ในตรงนี้การประกันภัยนะฮะเบื้องต้นเราต้องเข้าใจว่ามันมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกเขาเรียกว่าเป็นภาคบังคับหรือเป็นพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ2535นะฮะในตรงนี้เขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยที่กำหนดว่าผู้ขับขี่ในขณะเมาสุราทางบริษัทจะปฏิเสธความรับผิดไม่มีตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไม่มีเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นรับผิดในกรณีผู้ขับเมาสุรานะฮะการเมาสุราโดยปกติเขาจะถือว่าเกินกว่า50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในเลือดจะถือว่าเป็นผู้ขับแล้วเมาสุรา ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะเมาสุราซึ่งเกินกว่า50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในเลือด แต่กรณีว่าเป็นการเมาแล้วขับในพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเขาจะไม่ปฏิเสธความรับผิดไม่ว่าคนขับจะเมาไหมก็ต่างคุ้มครองทั้งคนขับบุคคลภายนอกและคู่กรณีตรงนี้ต้องรับผิดชอบ แต่เงื่อนไขการรับผิดชอบก็ต้องไปดูว่าใครผิดใครถูกซึ่งถ้ากรณีเราถูกพรบก็ต้องมาคุ้มครองชดเชยให้เราทั้งคนขับและบุคคลภายนอก ส่วนกรณีภาคสมัครใจ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทพวกป.1 ป.2 2บวก3บวกคุ้มครองกรณีรถหายไฟไหม้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้นะฮะในสัญญาประกันกรมธรรม์เขาเนี่ยเขาจะมีการกำหนดยกเว้นไว้นะในข้อ 6 ข้อ 7 อะไรประมาณนี้แหละเขาจะบอกว่า กรณีหากผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกันขับรถในขณะเกิดเหตุมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์บริษัทจะปฏิเสธความรับผิดต่อความเสียหายในรถรวมถึงสามารถปฏิเสธความเสียหายต่อบุคคลภายนอกได้ ตรงนี้เขาบอกเขาปฏิเสธนะครับนั่นหมายถึงว่ากรณีรถคันที่เราเอาประกันขับไปนะแล้วเจ้าของผู้เอาประกันนี่รู้หรือควรรู้ว่าเป็นการขับรถโดยเอาไปดื่มสุราหรือใช้ในขณะที่เมาสุราเหล่านี้ ก็ต้องถือว่าบริษัทสามารถปฏิเสธความรับผิดได้ตามกรมธรรม์ที่ยกเว้นความรับผิดในตรงนี้ไว้นะว่าบริษัทจะไม่รับผิดชอบในกรณีผู้ขับขี่ในขณะเกิดเหตุเมาสุรา ตรงนี้เขาก็ปฏิเสธได้เลยว่าไม่ยอมจ่ายให้ทั้งคนขับไม่ยอมจ่ายทั้งทรัพย์สินของเราที่เสียหายรวมถึงปฏิเสธต่อความรับผิดบุคคลภายนอกแต่ในส่วนของการปฏิเสธความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนั้นกฎหมายห้ามไม่ให้ยกเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกซึ่งมีผลทำให้ทางบริษัทประกันภัยต้องจ่ายให้บุคคลภายนอกไปก่อนนะฮะหลังจากจ่ายแล้วคุณถึงไปฟ้องเรียกร้องเอาจากคนที่เอาประกันหรือเจ้าของรถตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่จะมายกเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกเลยไม่ได้นะฮะกฎหมายห้ามไม่ให้ยกต่อสู้บุคคลภายนอกซึ่งสุจริตนะตรงนี้คุณไปว่ากันเองแต่คุณต้องจ่ายก่อนนั่นหมายถึงว่าคนนอกฟ้องบริษัทประกันภัยและฟ้องคนขับและเจ้าของรถได้เลยให้ร่วมกันรับผิดชดใช้ซึ่งบริษัทถึงแม้จะมีข้อยกเว้นในกรมธรรม์ก็ช่างแต่ไม่สามารถปฏิเสธบุคคลภายนอกได้คุณต้องชดใช้ให้เขาก่อนแล้วคุณไปฟ้องเรียกคืน ซึ่งในส่วนของการที่เราสามารถที่จะบังคับในส่วนของบริษัทประกันภัยได้นะฮะเราก็สามารถที่จะฟ้องบริษัทแล้วก็ไปยึดทรัพย์บริษัทให้มาชดใช้ให้เราได้นะครับ ทีนี้ถ้ากรณีว่า มีการยืนยันแอลกอฮอล์นะฮะถ้ากรณีว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีการยืนยันนะว่าคุณเมาแล้วขับ ตรงนี้บริษัทไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดได้เลยอย่างเช่นว่าเกิดอุบัติเหตุตูมมาแล้วปรากฏว่าตำรวจไม่มีการเป่าไม่มีการตรวจสอบแอลกอฮอล์ บริษัทคุณไม่มีผลตรวจคุณไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายตามกรมธรรม์ได้เลยนั่นหมายถึงกรณีว่าเกิดอุบัติเหตุต้องดูว่าตำรวจมีการแจ้งข้อหาเมาแล้วขับไหมมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์จริงหรือไม่ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ทางบริษัทเขาจะนำมาประกอบในการปฏิเสธความรับผิดได้หรือไม่ได้ต้องดูผลตรวจ ในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะเป็นฎีกาที่ 1953/2567 จำเลยที่2เป็นผู้ครอบครองรถที่โจทก์รับประกันยินยอมให้จำเลยที่1ขับรถในขณะเกิดเหตุทั้งที่ทราบดีว่าจำเลยเมาสุราซึ่งผลการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จำเลยที่1มีปริมาณในเลือดสูงถึง120มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเมื่อจำเลยที่1มีอาการมึนเมาสุราแล้วแต่จำเลยที่2ยังรู้เห็นยินยอมให้จำเลยที่1ขับรถและนั่งโดยสารมาในรถที่จำเลยที่1ขับด้วยจำเลยที่2ย่อมได้ทราบดีว่าการขับรถขณะเมาสุราหย่อนสมรรถภาพในการควบคุมรถ ให้อยู่ในทิศทางและช่องเดินรถของตนทั้งไม่อาจควบคุมความเร็วของรถให้ช้าลงหรือหยุดรถเมื่อจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นได้การที่จำเลยที่2ยินยอมให้จำเลยที่1ขับรถดังกล่าวย่อมเล็งเห็นได้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้กรณีถือว่าจำเลยที่2ผู้ครอบครองรถไม่ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอในการควบคุมดูแลรถซึ่งอยู่ในความครอบครองโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลภายนอกที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับจำเลยที่2จึงมีส่วนประมาทก่อให้เกิดเหตุละเมิดครั้งนี้และต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ในความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกด้วย นอกจากนี้การที่จำเลยที่2ยินยอมให้จำเลยที่1ขับรถที่โจทก์รับประกันภัยในขณะเมาสุรา เป็นการผิดเงื่อนไขและความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยข้อ 7.6 เมื่อโจทก์ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดต่อบุคคลภายนอกและได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในความรับผิดที่จำเลยที่2ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกไปแล้วจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยรถจึงต้องร่วมกับจำเลยที่1ชดใช้เงินค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์ได้จ่ายไปนั้นคืนให้แก่โจทก์ตามที่กำหนดไว้ในข้อ 8 ข้อสัญญาพิเศษอันเป็นเงื่อนไขยกเว้นความรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัย นั่นก็คือกรณีว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วคนขับเมา มันไม่ใช่ว่าบริษัทจะสามารถปฏิเสธความรับผิดได้ทุกอย่างสำหรับคนนอกบริษัทปฏิเสธไม่ได้เลยทั้งพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถบริษัทปฏิเสธไม่ได้และประกันภัยประเภทหนึ่งไม่สามารถปฏิเสธคนนอกได้คุณต้องจ่ายก่อน เสร็จแล้วคุณถึงไปฟ้องเรียกจากผู้เอาประกันภัยของคุณเองดังนั้นไม่ใช่ว่าบริษัทประกันจะปฏิเสธเมาแล้วขับได้ทุกประเภทดูกันดีๆนิดนึง